อ่ะ มาอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง แจ็ค แฮมเมอร์ ด้วยนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงครับ ไม่แนะนำให้ทำตามทุน ห้าร้อย วันนี้เริ่มจาก bet เจ็ดบาทห้าสิบ ครับ เอ้ย โอ้โห อะไรมันจะลั่นเข้าไวขนาดนั้น เหมือนเดิมครับ ทุกครั้งที่มาเกมนี้ผมจะใช้วิธีลั่นซะส่วนใหญ่นะ ก็ยังคงจะเล่นเหมือนเดิมครับ ห้าสิบ Dragon Play มันอ่านว่าแพรหรือเพร์ลนะเฮ้ย มา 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 เฮ้ยเลยเอ้ย ตัวเดียว ไม่น่าพลาด มับ ไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาดเลย จริงๆ โอ้โห ใน free spin นี่มันน่าจะเข้าบ้างนะ ลูกไฟอ่ะ เออ มันเข้าจริงเว้ย แต่มันเข้าไม่ครบ เข้าใจไหม เออ ดูดิ โอ้โห สุดยอด เยี่ยมไปเลยครับ โอ้โห อย่างนี้ต้องขึ้น bet ละ โอ้ยปะโอ้ย เอา bet สิบก่อนดีกว่า โอ้ เกินไปอ่ะ เฮ้ย ลั่นไป เทอร์โบไป เทอร์โบลั่นครับ เทอร์โบแล้วก็เทอร์โบลั่น เฮ้ย มา อือหือ อืม โอ้ร้อยสี่สิบ สวยๆหน่อยดิ เฮ้ย โธ่ โอ้ย เอ้ย โอ้โห ไม่มีอะไรมาเลย เอาเทอร์โบออกดีกว่า โอ้ย แย่แล้ว แย่แล้วแบบนี้ โอ้โห บ้าบอ บ้ามากครับ ตอนนี้มาเป็ดยี่สิบแล้วนะทุกคนนะ ลั่นไปดิ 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 เฮ้ย มาดิ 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 มา โอ้โห อยู่ข้างบน โอ้โห มันอยู่ช่องเดียว โอ้โห สี่ร้อยโด ดอกนี้สวย ลั่นไปดิ ลั่นไปดิ อู้ มาแล้วครับผม ลูกไฟบรรลัยกัน ฟีเจอร์ลูกไฟมาแล้วครับ เออ มา เออ ลูกเขียว สวยงามครับผม ลูกเขียวก็จะกินลูกสีเหลือง ส่วนลูกสีฟ้าก็จะกินลูกเขียวกับลูกเหลือง อ่า แล้วก็ไม่มีลูกไหนกินลูกฟ้านะ เออ เฮ้ย เขียว โอ้โห เขียวมา อุ้ย ดอกนี้เยอะเยอะเยอะ รอบนี้น่าจะได้เยอะอยู่ เยอะอยู่ อืม สองตัวนี้รวมกันก็เกือบพันแล้วว่ะ โอ้ ฟ้ามาหน่อยดิ ฟ้ามานี่คือ เรียบร้อยเลยฮะ โอ้ย เยอะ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  เยอะอยู่ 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 หมับ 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 อือ สวยสวย สวยสวยครับผม เออ ป่ะ ขึ้นเบ็ดดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเบ็ดนี้ เดี๋ยวให้ขึ้นไปอีกสักนิด แล้วเดี๋ยวเราค่อยขยับเบ็ด ลั่นไป ลั่นไป ลั่นแล้วเข้า ลั่นไป เฮ้ย เฮ้ย มาไหม ไม่น่ามา ลั่นไป ลั่นไป อู้ นี่ไง อ่า ค่อยยังชั่ว เบ็ดยี่สิบครับ รอบนี้ ยังอยู่ที่เบ็ดยี่สิบครับ เขียวมา ลูกเขียวมา ลูกเขียวมาก่อน ลูกเขียวมาก่อน เขียว โอ้โห ฟ้ามา โอ้โห ไม่ได้กินอะไรเลยอะ จริงๆ ฟ้าต้องมาหลังสุดนะ เพราะมันจะได้กินเขียวอะ แต่นี้มันมาก่อน อือหือ เนี่ยดูดิ โอ้ย พอทีอย่างเงี้ยเขียวเข้า เอ้ย เสียดาย เออ เพิ่มรอบ โอ้โห เขียวมาอีกตัว เฮ้ย โคตรเสียดาย โอ้ เสียดายจัด อือหือ ดูดิ สอง สองอันนี้ก็ได้ประมาณเจ็ดร้อยหกแล้วว่ะ โอ้โห เขียวมาสาม โอ้โห ให้ตายเถอะ เพิ่มรอบ โอเค เพิ่มรอบ โอ้โห เพิ่มสองรอบ เขียวมาอีกดิ ฟ้า หรือฟ้า หรือเขียว หรือ อื้อหือ เพิ่มรอบ เฮ้ย มึงเพิ่มรอบ ไม่เพิ่มลูกไฟให้บ้างวะ เฮ้ย เออ นี่แหละ มา มา โอ้โห มาเบิ้ล โอ้ แต่ลูกละยี่สิบเองอ่ะ โอ้ โอ้ย น้อย อื้อหือ สวย สวยงามครับ อืม เต็มเต็มสามลูก นี่ <laughs> โอ้โห รู้เรื่องครับ โอเค เฮ้ย ผมว่าผมหยุดดีกว่านะ หยุดดีกว่าไหมอะ เออ ดูดิ กำไรแล้วนะ กำไรประมาณ สองพันเก้าร้อย ครับ ทุน ห้าร้อย ก็หักทุนออก ก็ถือว่าวันนี้มาเร็วแตกเร็วเหมือนกันนะ เออ ก็สำหรับใครถ้าชอบฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่อง แจ็ค แฮมเมอร์ ด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ